ซึ่งความปลอดภัยของชีวิตประชาชนเป็นสำคัญไทยบรรลุเป้าหมายการเข้าร่วมหารือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ โดย ในส่วนของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยย้ำหลักการหยุดยิงบนหลักผลประโยชน์ของประชาชนและต้องไม่กระทบดินแดนและอธิปไตยของประเทศไทยหลัง ยี่สิบสี่นาฬิกาเมื่อคืนนี้ค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเปิดเผยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์พอใจผลการหารือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไทยบรรลุเป้าหมายหยุดยิงโดยต้องยึดมั่นในผลประโยชน์ของประชาชนและต้องไม่กระทบดินแดนและอธิปไตยของประเทศไทยพร้อมใช้กลไกทวิภาคีในการแก้ปัญหารองนายกรัฐมนตรีเผยว่าไทยประสบความสำเร็จในการชี้แจงให้ประชาคมโลกเข้าใจว่าไทยเป็นฝ่ายถูกกระทำโดยที่ไทยพยายามแสวงหาสันติวิธีผลที่เกิดขึ้นเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศการประชุมในครั้งนี้มีตัวแทนของไทยกัมพูชาและมาเลเซียในฐานะเจ้าภาพรวมทั้งสหรัฐและจีนเข้ามาร่วมสังเกตการณ์การพูดคุยบรรลุข้อตกลงเรื่องแรกได้มีการแจ้งที่ประชุมว่าการหยุดยิงโดยต้องยึดมั่นในผลประโยชน์ของประชาชนและต้องไม่กระทบดินแดนและอธิปไตยของประเทศไทยไทยต้องการหยุดยิงเป็นเรื่องเร่งด่วนเพื่อมิให้เกิดความสูญเสียต่อทรัพย์สินและชีวิตพี่น้องประชาชนและทหารเรื่องที่สองการดำเนินการครั้งนี้ได้คุยหารือกับกองทัพโดยไทยยึดมั่นในการป้องกันอธิปไตยและคำนึงถึงชีวิตพี่น้องประชาชน การยุติโดยเร็วเพื่อให้พี่น้องประชาชนกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนที่ต้องอพยพจะได้กลับคืนซึ่งภายในเที่ยงคืนจากนี้ก็จะมีการหยุดยิงเป็นที่น่าพึงพอใจของทุกฝ่ายเรื่องที่สามกองทัพภาคที่สองและของไทยและกองพันกับกองพลกัมพูชาในจุดที่ต่อเนื่องจะมีการเจรจาพูดคุยกันซึ่งขณะนี้มีการประสานงานกันเรียบร้อยแล้วโดยรัฐบาลมอบให้ทหารเป็นผู้เจรจาสุดท้ายเนื่องจากอยู่หน้างานเมื่อเจรจาจบแล้วก็จะมีการประชุมในระดับนานาชาติเพื่อเป็นสักขีพยานในการแก้ปัญหาต่อไปรองนายกรัฐมนตรียืนยันว่าการพูดคุยไม่มีการหยิบเรื่องแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน และไม่มีการหารือเรื่องการเปิดปิดด่าน วันนี้บรรลุเป้าหมายคือการหยุดยิงลดความสูญเสียของพลเรือน จะเข้าสู่กลไกทวิภาคีในระดับต่างๆ ท่านนายกรัฐมนตรีอันวาก็ยินดีต่อความสำเร็จเป็นการยุติปัญหาเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตพลเมืองและทรัพย์สิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอธิปไตยของประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครลุกราน อย่างไรก็ตามก็จะต้องมีการพูดคุยกันต่อไป ซึ่งหลังจากนี้ทหารจะเป็น ฝ่ายนำนายภูมิธรรมกล่าวย้ำนะคะ